สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด สนับสนุนโดย ลืมไปเลยกับคำว่าปวด โดย Natural Herb Perfect by ที โอ โทร ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า สี่ แปด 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 สาม สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อยากให้ฟังบางคำจากความรู้สึก ส่วนลึก ที่ไม่เคยพูดไป ให้รู้ว่าใครคนหนึ่งมีความซาบซึ้งสักเท่าไหรกับความรักกำลังใจที่เธอส่งให้ฉัน
กับเส้นทางยาวไกลจะไปถึงฝั่งกี่ครั้งที่ต้องไว้วันแต่เธอก็อยู่ไม่ห่างอยู่เติมความหวังข้างๆกันทำให้ฉันยังเข้มแข็งและมีแรงใจ
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงๆให้เธอเป็นยิ่งกว่าคนสำคัญ
หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยคำจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ
กับเส้นทางยาวไกลจะไปถึงฝั่งกี่ครั้งที่ต้องไว้วัน
แต่เธอก็อยู่ไม่ห่างอยู่เติมความหวังข้างๆกันทำให้ฉันยังเข้มแข็งและมีแรงใจ
อยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงๆให้เธอเป็นยิ่งกว่าคนสำคัญ
หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยคำจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยคำจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก้อง
เซลฟี่กันหน่อย แดนมานี่แดนนี้
ถ่ายเสร็จแล้วบอกหนูด้วย
อะไรค่ะ เดี๋ยวไปนั่งตรงนี้กันนะคะมา one two three เป็นศิลปินในชีวิตในพี่พี่ปื้ม
เชิญค่ะพี่ก้องทำได้แค่นี้ใช่ไหมคะพี่คะเราเคยร่วมงานกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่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 หยุดเลยใหม่ไปนี่ดีกว่าค่ะเชิญค่ะน้องบีมน้องแดนเชิญเลยค่ะอย่าไปยุ่งผู้หญิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
โอ้โห
ส่งสองคนออกไปรับทำสเกินหน้า
มาค่ะ
ไม่น่ารักเลยลูกทำอะไรอ่ะ
ขอโทษทีค่ะคุณแม่เจอผู้ชาย
เอากล้องมาเดี๋ยวนี้
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่รอคอยจริงนะหลังจากที่มีการแถลงข่าวไปนะครับแล้วก็รอเลยว่าเมื่อไหร่จะถึงวันนี้สักที
ใช่
สอง ตุลาคมจะได้มาพูดคุยกัน
ก็เห็นไหมคะ ขนาดอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังอดทนรอไม่ไหว สิบสาม ปีแล้วค่ะสำหรับ ดี ทู บี นะคะ เรียกว่าเป็นบอยแบนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทย เขาบอกว่าคิดถึงมาก ๆ เลย การกลับมาครั้งนี้นี่มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างในคอนเสิร์ตนี้ด้วย
จะไปดูจะไปดูจะไปดู
ใช่ไหม
ดูจริงๆนะครับ
จริงนี่นัดอาจารย์แล้ว
ห้าคนเลย
อ่า
อ่ะ
หนึ่งอย่างแล้วเขาบอกว่า
เราสั่งทำป้ายไฟแล้ว
หนึ่งอย่างแล้วเขาบอกว่าจะเป็นแบบว่าบรรยากาศแห่งความคุ้นเคยใช่ไหมคะอย่างที่สองก็คือว่าแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ซึ่งเราได้นำเสนอไปแล้วเมื่อหลายวันก่อนว่าจะเป็นบิ๊กจะมีมารับเชิญกันด้วย
ครับ
เออ
ก็จริงๆ แล้วคือ ดี ทู บี เนี่ยก็คือมาจากชื่อ Big Dan Beam อยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่มีคอนเสิร์ตหรือมีการพูดถึง
ค่ะ
ดี ทู บี ก็ต้องนึกถึงเรา สาม คนอยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นครั้งคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยที่บอกว่าเอ่อจะมีการร้องเพลงร่วมกันน่ะซึ่งมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ว่าจะด้วยวิธีไหนนั่นคือนั่นคือสิ่งที่อยากให้ทุกคนไปดูในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ทำไมชื่อคอนเสิร์ตชื่อคิดถึง ดี ทู บี
คือไม่คิดถึงกันเหรอครับ
คิดถึงคิดถึงสิ
อ๋อนี่แหละครับก็คือเป็นคำคำที่เรารู้สึกว่าเออ
หนูยังไม่ติดเลย
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
หนูต้องการหนูต้องการ
ใจเย็น นะ
ยาแก้คัน
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
อ่ะทำไมถึงชื่อนี้
คือจริงๆจะบอกว่าเป็นความคิดถึงพวกเราฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกนะครับจริงๆก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นพวกเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันก็เลยต่างคนต่างคิดถึงก็เลยเอาใช้ใช้ธีมนี้แล้วกันเป็นธีมคิดถึงก็คือ
ครับ
เวลามาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนแบบได้ภาพความรู้สึกอะไรบรรยากาศเก่าๆอะไรกลับไปอะครับเป็นความคิดถึงกันนะอบอุ่นอะไรเงี้ยฮะใช่
แล้วหนูถามนิดนึงความพิเศษของคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ อย่างที่พี่ปุ้ยบอกว่าจะมีพี่บิ๊กขึ้นมาในรูปแบบต่างๆ แต่ว่าแขกรับเชิญพิเศษสุดเซอร์ไพรส์เนี่ยเราแง้มนิดนึงได้ไหม
จริงๆแง้มก็ได้เลยฮะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่คุณอย่าลืมคุณใหม่
ครับ
คุณน้องคุณน้องไปทำไมคะต้องมีคนอื่นทำไม ก็เราไปดูเราคิดถึง ดี ทู บี แล้วก็ต้องรอ ดี ทู บี อย่างเดียวจะมีคนอื่นทำไมไม่ต้องมีเมื่อวานงานแถลงข่าวพี่เห็นนะพี่ไปอยู่ข้างบนนะ ชั้นห้าเลยอะยกป้ายอยู่ไม่เห็นพี่แฟนคลับให้กำลังใจกันเยอะมากเลยเป็นไงบ้างเมื่อวานรู้สึกไงบ้าง
โอ้โหรู้สึกดีมากนะครับ มันก็เป็นความสุขมากๆนะฮะ แล้วก็เราไม่คิดตอนแรกเราเราก็กังวลว่าคือเราไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันนานเนี่ยแล้วก็จะมีคนมามาดูเราเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพอพอมีคนมาเยอะแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงดังมาก มันก็ทำให้เรานึกถึงวันเก่าๆ แล้วก็ก็มีความสุขมากนะครับก็หวังว่าวันคอนเสิร์ตในวันนั้นก็ทุกคนจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
รุ่นน้องยิ่งอย่างนี้ไปได้ไหม
โอ้โหได้ครับได้ครับรุ่นนี้แหละฮะ
แม่เรียกแต่ว่าน้องยิ่งเลยเหรอ
จริงๆถ้าไม่เรียกน้องยิ่งเนี่ยไปได้เลย
ไม่เราต้องพูดกันก่อนเพราะว่าเพลงของน้องเขาเนี่ยเราฟังกันมาหลายปีเราก็มีความรู้สึกวันเวลาผ่านไป สิบ กว่าปี
ครับ
ตอนนั้นฉันยังวัยรุ่นตอนนี้ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วฉันก็เก่งว่าไปได้เปล่า
อย่างน้องยิ่งนี่ไปได้ครับบัตร สี่พัน เลยฮะ
บัตร วี ไอ พี เลย
อันนี้เดี๋ยวขอเฮีย
เอาเรื่องของความพร้อมตอนนี้เนี่ยเตรียมไปถึงไหนแล้วครับ
เราก็เตรียมพร้อมเต็มที่นะครับผมแล้วก็คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ซ้อมหนักมากเพราะว่ามีซ้อมร้องซ้อมเต้น
ค่ะ
แล้วก็เอ่อพวกคิวอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามจะออกมาให้มันพิเศษที่สุดนะครับผมก็ก็เลยหนักหนักเป็นพิเศษครับ
แต่พี่ปุ้ยก็เป็นห่วงมากนะ
ว่า
คือบอกอยากจะไปดูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเนี่ยก็ติดตามผลงานเขาตั้งแต่เราวัยรุ่นอยู่เนาะ
เออเหรอ สิบสามปีที่แล้วนี่ขอโทษเลย สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าเห็นมาพูดว่าน้องยิ่งน้องก้องอะไรเงี้ยร้องเพลงเขาได้หรือบ้างหรือเปล่า
อ้าว
เตรียมพร้อมได้ยัง
กลัวร้องแล้วเสียงเขาเสียงเพลงเขาพังอะ
อ้าวแต่อยากจะบอกว่าทางนี้เตรียมแล้วนะ
One two three ต่อหน้าฉันเธอทำได้งั้นได้อย่างไร
โทษนะคะนี่นี่ร้องเพลงหรือชวน
ไม่เราก็เตรียมไปแล้วไงเตรียมเตรียมไปแล้ว
คือเขาก็เป็นห่วงกันว่าเนี่ยหายไปนานกังวลไหมสำหรับการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
กังวลเรื่องเนื้อเพลงท่องได้หรือยังอย่างนี้ใช่ไหมฮะท่องแล้วฮะตอนนี้
ใช่ครับคือมันยากนิดนึงเพราะว่าปกติร้องสามคนเนี่ยฮะพอว่าพอพี่บิ๊กไม่ได้ร้องด้วยเนี่ยมันต้องมีการสลับท่อนใหม่พี่ก้องอะครับ
พี่ก้องร้องเอง
จริงเลยครับ
แต่คนคนฟังทนได้ป่ะไม่รู้นะ
แล้วยังมีแรงเต้นหรือเปล่าคะไม่ใช่แก่แล้วเต้นไม่ออกแล้วล่ะ
สบายฮะเพราะว่าพวกเข่าพวกอะไรนี้เราเปลี่ยนเป็นไทเทเนียมอลลอยหมดแล้ว
เปลี่ยนเข่ามาแล้ว
อาจารย์ใครบอกเขาแก่เขายังไม่แก่เลย
โชว์โชว์สเต็ปซ่าแบบสั่นๆหน่อยได้ไหมคะมันท่ายังไงนะ
เออเดี๋ยวดูสิเออเออดูสิ
ซ่าสั่นๆ
ดูสิอ่ะใช่แบบสั่นๆเนี่ยพี่เต้นตาม
พี่ ก้องเอาน้องใหม่ดีกว่าไหมเนี่ย
ใหม่ด้วยแหละหยุดเป็นผู้หญิงยิงเรือทำตัวไม่สุภาพ
คือสั้นๆไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมาก
อ่ะฉันดูหน่อยไม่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 ขอดูขอดูขอดู
ซ่า
เน้นเน้นเน้นช่วงขา
อะไรสั่น
ขึ้มาช่วงนี้ฮะ
โอ้สบายมาก
แล้วก็ยาวอย่างเดียวขยาวอย่างเงี้ย
ทราบแบบสั่นๆโอ้ได้อยู่พี่แถมตัวข้างบนให้ด้วย
ขยาว ได้ได้
เดี๋ยววันนั้นมีมีมีช่วง dance ไหม
มีครับมีครับ
เพราะว่าพี่กับอาจารย์คุณแม่พี่เนี่ยนะเตรียมตัวจะไป dance เสร็จแล้ว
เตรียมขยะเรียบร้อย
อยากเห็นชุดมาก
พี่เตรียมจะเตรียมเครื่องดื่มพวกแบบว่าเออพวกอื่นแบบพวกช่วยหายร้อนใน
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยไป dance กันอยู่ข้างบน
กับกล้วย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามามาคุยเรื่องคอนเสิร์ตกันต่อ
ค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วนะ
ใช่ค่ะทีนี้คอนเสิร์ตเนี่ยต้องย้ำอีกทีว่าเราจะมีคอนเสิร์ตวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงคะ
คอนเสิร์ตเนี่ยจริงๆมีอีกเดือนหนึ่งจากนี้ไปครับก็คือวันที่สองใช่เดือนพอดีครับผมวันที่สองพฤศจิกาครับ
ค่ะทีนี้เปิดขายบัตร
ขายบัตรวันที่สี่ตุลาก็อีกสองวันนะฮะวันเสาร์เสาร์เนี้ยครับ
ที่ไหน ที่ที่
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ขายบัตรที่นั่นแต่ว่าคอนเสิร์ตมีที่
อิมแพค
อิมแพค
ตาโตมากเลย
น้องบีมน้องบีม
คิดว่าจะโยน
น้องบีมจำไม่ได้เหรอคะที่ไหน
อ๋อจำได้ครับแต่อยากให้น้องพูดบ้าง
หลายคนถามว่าทำไมมีคอนเสิร์ตรอบเดียวรอบเดียวจะไหวเหรอจะรับพอเหรอ
รอบเดียวจะไหวก็คือจะมีคนมาดูเรา
โอ้ ไม่พูดอย่างนี้
ไม่คือทวนทวนทวนนิดนึงบางคนบอกเฮ้ยซื้อบัตรที่ไหนอะไรยังไงนะเปิดจองบัตรก่อนเลยสี่ตุลาคมนี้นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือว่าข้อมูลก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม บัตรราคาถูกมากค่ะ สี่พัน สามพัน สองพันห้าร้อย สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาท
สี่พันนี่ต้องดูนะเพราะเหงื่อน้องแดนน้องบีมที่ถูกเลยอ่ะ
โอ้โห
สะบัดสะบัด
โดนเลยสี่พัน
จริงหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดเสียสี่หมื่นนั่งอยู่บนเวทีเลย
เอาจริงหรือเปล่าสี่หมื่นหรอ
จริงๆแล้ว
มีบัตรสี่หมื่นหรอนั่งข้างบนเลยเหรอ
เห็นบอกมีสี่พันมีสามพันแล้วมีบัตร วี ไอ พี ด้วยเหรอคะ
เอาจริงเหรอ
คือบัตรสี่พันนั่นแหละฮะ
ก็คือบัตร วี ไอ พี แล้ว วี ไอ พี นี่พิเศษยังไงบัตรนี้
พิเศษยังไง
ก็ได้มีมีของให้ด้วยแล้วก็เมื่อจบคอนเสิร์ตแล้วนี่ก็
ได้เสื้อได้กางเกงไหมคะ
ได้กางเกงข้างในเลยนะ
ได้กางเกงข้างในเลยพี่ให้
อ๋อพี่ให้สี่หมื่นมีหลายใบแล้วมีอะไรอีก
เพราะเมื่อจบคอนเสิร์ตก็ทุกคนคนที่ได้บัตร วี ไอ พี จะมีสิทธิ์ขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีคอนเสิร์ต
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้แล้วบัตร วี ไอ พี มีเยอะไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
บัตร วี ไอ พี มีเยอะไหมอ่ะ
มีน่าจะประมาณ
สี่ร้อยที่
พี่แดนเดี่ยวหรือกลุ่มถ่ายรูปเนี่ย
ได้นะ
ทีละคนเลยครับ
ให้สี่ร้อยคน
แต่ว่าผมว่าเป็นความพิเศษมากนะในความรู้สึกผมเองอ่ะเพราะว่าปกติเวลาเราถ่ายรูปใช่ป่ะครับเราจะไปถ่ายตามจุดต่างๆหรือว่า backdrop อะไรเงี้ยแต่นี่คือถ่ายบนเวทีคอนเสิร์ตนั้นเลย
ขึ้นมาเลยเตรียมผ้าไปซับเหงื่อแดนบีมด้วยพอปุ๊บถ่ายปุ๊บซับปุ๊บปุ๊บเก็บเลย
meet and greet กันแบบใกล้ชิด
ผมก็มีคำถามเหมือนกันครับวันนี้ อันนี้คือไม่มีนะ
ไม่ใช่อันนี้มีเขาหมดแล้ว
นี่แล้วเมื่อกี้พี่เห็นช่วงพักเขากิน
ผมตอนแรกผมก็ไอ้จะจิบอะไร
พี่แดนมันอยู่ในนี้
ไม่ได้
งานไม่เติมน้ำเลย
คือคือต้องบอกว่าจริงๆแล้ว
เขารอ
แก้วแก้วอื่นมีแต่แก้วเนี้ยไม่มี
เขารอสปอนเซอร์อยู่ว่าเครื่องดื่มไหนจะเข้า
โอเค
คุยนานเริ่มจะคอแห้งเอาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วมีรอบเดียวใช่ไหมมีรอบเดียวและน้ำมันก็มีแก้วเดียว เพราะฉะนั้นรอบเดียวที่ว่าเนี่ยคือก็ต้องเต็มที่นะก็ต้องรีบจองเพราะว่าแบบหมดแล้วก็หมดเลยอะไม่มีโอกาสแล้วอาจารย์
แต่ดิฉันเป็นบ่อยไปถ้าเกิดฉันเป็นแฟนคลับ ดี ทู บี นะคะฉันต้องไปค่ะเพราะว่าเสาร์นี้นะคะสี่ตุลานี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาไปซื้อเลยเพราะว่าบัตรเนี่ยจะหมดเร็วมากบอกก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวมาโทรหากันนะว่าพอไม่มีบัตรแล้วมาโทรว่าพี่ก้องจองให้หน่อยไม่มีบอกกันเลยหมดหมดเลยนะคะรีบไปเสาร์นี้สี่ตุลาคมนี้เปิดสิบโมงเช้าไปรอเลยค่ะ
เพราะว่าคอนเสิร์ตมีรอบเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าครั้งนี้แดนบีมมาในรายการอยากจะฝากอะไรสำหรับแฟนคลับไหมคะ
ก็คอนเสิร์ตนี้ชื่อคิดถึง ดี ทู บี นะครับก็เราก็คิดถึงคำว่า ดี ทู บี เหมือนกันเพราะว่า ดี ทู บี เป็นเรื่องของความความทรงจำสิ่งต่างๆที่ที่ดีแล้วก็พูดถึงเรื่องความสุขมากมายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับแต่ว่าวันนี้มันก็เกินคาดของพวกเราเหมือนกันที่คอนเสิร์ตครั้งนี้เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่นะครับมาร่วมนึกถึงความทรงจำดีๆครั้งก่อนแล้วก็รวมมาถึงสร้างความทรงจำใหม่ที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นในในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยไปด้วยไปด้วยกันนะครับผมก็อยากให้ไปกันเยอะๆนะฮะครับ
บิ๊กล่ะคะ
ครับก็จริงๆสำหรับบีมก็คือมากกว่าที่
บิ๊กตกใจนะ
บี
เอ่อสำหรับบีมเองก็ก็จริงๆ อย่างงานแถลงข่าวที่ผ่านมามันก็เป็นเรื่องที่ที่เกินกว่าที่เราคาดหมายไว้เยอะมากนะครับ ผมก็อยากเห็น
ใช่
ภาพแบบนั้นอ่ะในสเกลแบบระดับ Impact Arena นะครับผมให้ให้มากันให้เต็มแล้วก็มามีความสุขร่วมกัน เพราะว่าพวกเราก็เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดที่ทุกคน
รอคอย
น่าจะ
อยู่
ใช่ครับ แล้วก็ทำให้คิดถึงกัน
พี่บิพี่บีมพี่แดนคะถามนิดนึงถ้าสมมุติว่าถ้าพี่บิ๊กเขาได้ยินหรือว่าดูอยู่ อยากจะฝากอะไรถึงพี่บิ๊กไหมคะในวันที่จะมีคอนเสิร์ตในครั้งนี้
อืม
ถ้าเขาได้ยินและฟังอยู่
คือผมเราสองคนเชื่อว่าเขาเขาจะจะอยู่ในที่นั้นหรือว่าเอ่อรับรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอ่อเมื่อเป็นคอนเสิร์ต ดี ทู บี สิ่งที่เราจะพูดด้วยกันได้ก็คือเหมือนกับที่เวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันก็คือบอกว่าให้เต็มที่นะพี่ แล้วก็สู้สร้างความสุขให้ทุกคนให้ได้
ทุกคนต้องสัมผัสได้เนาะ
สนุกไปด้วยกันนะครับวันนั้น
อ่ะแน่นอนแน่นอน ดูป้ายไฟพี่สองคนนะสีใสสีใสลุงนะสีใสลุง
เดี๋ยวพวกเราทั้งห้าจะเป็นกำลังใจด้วยและที่สำคัญก็รอบเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ยังไงไม่เพิ่มรอบนะ
เออ
อ่าเดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับผมเชื่อว่าวันที่ สี่ ที่จะถึงนี้นะครับ เตรียมจองบัตรกันได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับบัตรมีหลายราคาไม่ว่าจะเป็น สี่พัน สามพัน สองพันห้าร้อยนะครับ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทและ หนึ่งพัน บาท
ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
และที่สำคัญเราไปดูกันว่าเขาจะร้องเพลงเป็น สาม คน เป็น ดี
ยังไง
ทู บี กับ
ในรูปแบบไหน
ได้ยังไงรูปแบบ
อันนี้อยากดู
ใช่ค่ะ
ให้ใส่รองเท้าผ้าใบไปไหมคะงานนี้ เต้นไง
อ่าเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ไม่ใส่อะไรไปก็ได้
ใหม่
ไม่ได้
ใหม่ก็แก้ผ้าไปยืนเต้นอยู่สิ
เอายังไงก็ต้องใส่ใจไปเต็มที่นะ จะได้ไปเจอเจอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ครับต้องขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับผู้ให้การสนับสนุนครับ Natural Herb Perfect by ที โอ ครับ สมุนไพรแก้ปวดนะครับ ลืมไปเลยกับคำว่าปวดโทร ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า สี่ แปด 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 สาม ถึง สี่ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้คือแก้ปวดเมื่อย
อ่า
หรือที่บ้านอ่ะใครปวดเมื่อยคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปกินได้เลยดีมาก
หลังคอนเสิร์ต
หลังคอนเสิร์ตหลังคอนเสิร์ตเอายังไงขอบพระคุณมาก ๆ นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งนะครับ ในช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องความสวยความงามกันต่อ
ใช่ค่ะ จะมีเรื่องรูปร่าง
พูดไปนะพูดไปนะพูดไปนะ
มาดูกันนะคะว่าสดทรงแบบปลอดภัยแล้วก็สวยเนี่ยจะเป็นยังไงคะ
อ่าช่วงหน้ามาติดตามครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยคน
สนับสนุนโดย ลืมไปเลยกับคำว่าปวด โดย Natural Herb Perfect by ที โอ โทร ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า สี่ แปด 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 สาม ถึง สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด